ราคามันสำปะหลัง ณ ตลาดกลางและตลาดสำคัญ ประจำเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคามันสำปะหลัง หัวมันโรงแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชลบุรี สองบาทหกสิบห้า ระยอง สองบาทหกสิบห้า ฉะเชิงเทรา สองบาทหกสิบ ถึง สองบาทเก้าสิบ สระแก้ว สองบาทเจ็ดสิบห้า ถึง สองบาทเก้าสิบห้า ปราจีนบุรี สองบาทเก้าสิบห้า จันทบุรี สองบาทเจ็ดสิบห้า นครราชสีมา สองบาทห้าสิบห้า ถึง สามบาท กาฬสินธุ์ สองบาทห้าสิบห้า ถึง สองบาทเจ็ดสิบ ร้อยเอ็ด สองบาทเจ็ดสิบ ขอนแก่น สองบาทแปดสิบ อุดรธานี สองบาทเจ็ดสิบห้า กากแห้งโรงอัด ชลบุรี สี่บาทห้าสิบ ถึง ห้าบาท โคราช สี่บาทห้าสิบ ถึง สี่บาทหกสิบ โรงงานอาหารสัตว์ มันเส้น แปดบาทสิบ ถึง แปดบาทยี่สิบ มันเม็ด เจ็ดบาทแปดสิบ ถึง แปดบาท กากแห้ง เจ็ดบาทสี่สิบ ถึง ห้าบาทห้าสิบ ข้าวโพด สิบบาทสามสิบห้า ถึง สิบบาทห้าสิบห้า แป้งมันสำปะหลังในประเทศ สิบห้าบาทสิบสตางค์ ต่างประเทศ สี่ร้อยเก้าสิบบาทต่อตัน ส่วนราคาอื่นๆ ณ ตลาดกลางและตลาดสำคัญ เชิญชมได้ในตารางเลยครับ